อโวคาโดดิ ค่ะ กำลังจะเปิดน้ำนะคะ รดต้นอโวคาโด พอเปิดปั๊บนกก็ร้อนนะคะ นกก็จะมาอาบน้ำ ที่ตูนอโวคาโดเด้ พวกที่เหลือรอดนะคะ จากแสงแดด รดน้ำอโวคาโดต้นอโวคาโดนะคะ ช่วยคลายร้อน ถ้าไม่งั้นลูกก็จะร่วงหมด Every day you do like this?
Every single day, and they're here every day.
ค่ะ เพราะว่าฝนไม่ตกค่ะ นกก็คิดว่าฝนตกนะคะ เวลาเรารดน้ำต้นอโวคาโดที่หน้าบ้านนะคะ นกก็จะมา เป็นนกจิบไหมคะ นกจิบ ใต้ท้องจะสีเหลืองค่ะ และตรงคอจะออก ฟ้าฟ้าไหมคะ
There's three there now. Can't get the water back.
Very hot. 43 degree นะคะ 43 องศา มาแล้วมาแล้ว ที่มายืนอยู่หน้าระเบียงก็มาเอานกนะคะ วิวนกแล้วก็ได้รดน้ำอะโวคาโดไปด้วยค่ะ โอเคนะคะ นกก็ได้มาเล่นน้ำนะคะ เอาต้นอะโวคาโดของเรานะคะ เสียบเปลือก เสียบยอดอะค่ะ ห่อนไหล อันนี้ไม่ใช่อะโวคาโดนะคะ ถ้าอะโวคาโดดกขนาดนี้ก็คงจะรวยนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่อะโวคาโดนะคะ วันนี้นะคะมาฉีดน้ำ แบบเอาน้ำแข็งใส่นะคะ น้ำแข็งประมาณ2 กิโลใส่ในถัง แล้วก็เอามาฉีดค่ะ ให้ความเย็นกับต้นอะโวคาโดนะคะ เย็น เย็นอยู่เย็น กลัวอโวคาโดร่วง แต่ก็ไม่ร่วงนะคะ เราก็จะไปอีกต่ออีกค่ะ หลังจากสเปรย์เสร็จก็จะสูบน้ำนะคะรด อันนี้เป็นน้ำแข็ง น้ำแข็ง นี่ยังอเล็ก Yes. ใบก็เหี่ยวลวกนะคะ ใช่พ่อบอกว่าระวังโคบรานะ อากาศอบอ้าวมาก